กรุงพาราณสี เมืองหลวงอันรุ่งเรืองและมั่งคั่ง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำคงคา พระราชวังตระหง่านงาม ท่ามกลางสวนหลวงที่เขียวขจี อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ และเสียงน้ำพุที่ไหลริน ท้าวพรหมทัต กษัตริย์ผู้ทรงปรีชาสามารถและเปี่ยมด้วยบุญญาธิการแห่งกรุงพาราณสี ทรงเป็นที่รักของอาณาประชาราษฎร์ นางกากี ธิดาแห่งนายช่างจิตรกรผู้เลื่องชื่อ มีรูปโฉมงดงามเป็นเลิศกว่าหญิงใดในแผ่นดิน นามจนกระทั่งเหล่านางฟ้ายังต้องอิจฉา ในบรรยากาศอันสงบสุขและร่มเย็นของกรุงพาราณสี ผู้คนต่างดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขภายใต้การปกครองอันเป็นธรรมของท้าวพรหมทัต ในหมู่บ้านช่างศิลป์ริมแม่น้ำ นายช่างจิตรกรผู้มีฝีมือเป็นที่ประจักษ์ ได้ให้กำเนิดบุตรสาวผู้มีนามว่ากากี กากีเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความงามที่โดดเด่นสะดุดตา ผมดำขลับดุจกลีบดอกอัญชัน ผิวพรรณผุดผ่อง ราวกลีบดอกบัวแรกแย้ม ดวงตาคมกริบดุจตากวาง ยามแย้มยิ้มก็งามจับใจ ช่างภาพวาดคนใดก็ไม่สามารถบรรจงรังสรรค์ภาพนางให้งดงามได้เท่าองค์จริง ความงามของนางเป็นที่เล่าลือไปทั่วสารทิศ ไม่ว่าใครที่ได้พบเห็น ต่างก็ต้องมนต์สะกด ยิ่งนานวัน ชื่อเสียงของนางกากียิ่งขจรขจายไปไกลแสนไกล ในที่สุด กิตติศัพท์ความงามของนางก็ไปถึงพระกรรณของท้าวพรหมทัต กษัตริย์ผู้ปกครองกรุงพาราณสี ทรงเป็นกษัตริย์ผู้เคร่งครัดในทศพิธราชธรรม มีพระทัยเมตตาต่อพสกนิกร และยังไม่เคยพบพานสตรีใดที่สามารถครองใจพระองค์ได้อย่างแท้จริง เมื่อทรงได้ยินเรื่องราวของนางกาตี ก็ทรงเกิดความสนพระทัยและปรารถนาที่จะพบนาง ท้าวพรหมทัตจึงมีรับสั่งให้ข้าราชบริพารไปสู่ขอนางกากีมาเป็นมเหสีเอก พิธีอภิเษกสมรสจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ ทั่วทั้งกรุงพาราณสีเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ประชาชนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความเหมาะสมของกษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรม และหญิงสาวผู้เลอโฉม นางกากีได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระมเหสีเอก เคียงข้างท้าวพรหมทัต ชีวิตของนางในพระราชวังเต็มไปด้วยความสุขสบาย ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพระสวามี ท้าวพรหมทัตทรงรักและเทิดทูนนางกากียิ่งนัก ทั้งสองพระองค์ครองรักกันอย่างผาสุก เปรียบดั่งกิ่งทองใบหยกที่พรหมลิขิตมาคู่กัน ทุกวันคืนล้วนอบอวลไปด้วยความรักและความเข้าใจ นางกากีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบุญวาสนาที่ฟ้าประทานให้ โดยไม่เคยล่วงรู้เลยว่า อนาคตเบื้องหน้าของนางจะต้องเผชิญกับบททดสอบอันแสนสาหัสเพียงใด
ท้าวพรหมทัตทรงประทับอยู่ริมสระโบกขรณีในสวนหลวง ทรงกำลังเล่นสกาอย่างออกรสกับมานพหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง ทว่ามานพผู้นั้นหาใช่คนธรรมดาไม่ เขาก็คือพญาครุฑนามว่าเวนไตย ผู้มีสัมพันธไมตรีกับท้าวพรหมทัตและมักจะแปลงกายมาเล่นสกาด้วยกันเป็นประจำ บรรยากาศอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและถ้อยคำหยอกเย้า ท้าวพรหมทัตทรงเพลิดเพลินกับการเล่นจนบางครั้งก็เผลอหลับไป เพราะความเหนื่อยล้า ในระหว่างที่ท้าวพรหมทัตทรงเคลิ้มหลับไปนั่นเอง พญาครุฑก็เหลือบไปเห็นนางกากี เสด็จออกมาจากพระตำหนักเพื่อชมสวน ด้วยความงามอันหาที่เปรียบไม่ได้ของนางทำให้พระยาครุฑถึงกับตะลึงงัน หัวใจของเขารุ่มร้อนด้วยไฟแห่งตัณหา พญาครุฑผู้ไม่เคยพบเห็นหญิงใดงามเท่านางกากีมาก่อน เกิดหลงรักนางอย่างหมดสิ้นใจ เขาคิดอุบายในทันที เมื่อสบโอกาสและท้าวพรหมทัตทรงหลับไหลอย่างสนิท พญาครุฑก็ไม่รอช้า โฉบนางกากีขึ้นสู่อ้อมแขน แล้วเหาะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าตรงไปยังวิมานฉิมพลี อันเป็นที่อยู่ของตน เมื่อท้าวพรหมทัตตื่นบรรทมขึ้นมา ไม่พบทั้งพญาครุฑและนางกากี ทรงตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ความรักและความอาลัยที่มีต่อนางกากีท่วมท้นพระทัยทรงร้อนรนออกตามหานางไปทั่วพระราชวัง และรอบเมืองพาราณสี แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ เลย ความสุขที่เคยมีในวังหลวง พลันมาลายหายไปสิ้น ท้าวพรหมทัตทรงจมดิ่งลงสู่ความโศกเศร้าอย่างสุดประมาณ ทรงคิดถึงมเหสีสุดที่รักจนแทบจะขาดใจ สวนหลวงที่เคยเป็นที่รื่นรม กลับกลายเป็นสถานที่แห่งความทุกข์ระทมสำหรับท้าวพรหมทัตผู้เดียวดาย
หลังจากถูกพญาครุฑลักพาตัวมายังวิมานฉิมพลีที่สุดแสนวิจิตรบรรจง นางกากีจำต้องใช้ชีวิตในฐานะชายาของพญาครุฑ แม้ภายนอกจะดูเหมือนได้รับความสุขสบาย ได้รับการปรนนิบัติอย่างดีเลิศ มีเครื่องประดับและอาภรณ์อันงดงาม ทว่าในใจลึกๆของนางกากียังคงคิดถึงท้าวพรหมทัตและบ้านเมืองที่จากมา ชีวิตในวิมานแห่งนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่กลับขาดซึ่งความรักที่แท้จริง ในขณะเดียวกัน คนธรรพ์นาฏกุเวร มหาดเล็กผู้ใกล้ชิด และเป็นนักดนตรีคู่ใจของท้าวพรหมทัต ผู้มีความสามารถในการเป่าปี่ได้ไพเราะจับใจ ได้รับบัญชาจากท้าวพรหมทัตให้ออกติดตามหานางกากี ด้วยความภักดีและเป็นห่วงนาย นาฏกุเวรจึงออกเดินทางติดตามร่องรอยของพญาครุฑ เขาใช้ความสามารถพิเศษในการสะกดรอย และในที่สุดก็สามารถลักลอบเข้าไปยังวิมานฉิมพลีได้สำเร็จ เมื่อได้เห็นนางกากี นาฏกุเวรก็อดหลงไหลในความงามของนางไม่ได้ เขาใช้โอกาสที่พญาครุฑไม่อยู่ แอบเข้าไปหานางกากี และด้วยเสน่ห์ทางดนตรีและการร่ายรำที่งดงามของเขา ก็สามารถเกลี้ยกล่อมนางกากีให้ยอมลอบสมสู่ด้วยกันหลายครั้ง วันหนึ่ง หลังจากที่ได้ลอบสมสู่กับนางกากีแล้ว นาฏกูเวนก็ได้เดินทางกลับมายังกรุงพาราณสี เพื่อรายงานความคืบหน้าให้ท้าวพรหมทัตทรงทราบ เขาไม่ได้เพียงแต่เล่าเรื่องการลักพาตัวเท่านั้น ยังพรรณนาถึงความงามของนางกากีอย่างละเอียดถี่ถ้วนในยามที่อยู่กับพญาครุฑ รวมถึงเรื่องที่ตนเองได้ลอบเข้าหานางกากีด้วย นาฏกูเวนเล่าเรื่องทั้งหมดอย่างเปิดเผยและละเอียดละออ อาจจะเป็นการขับบทเพลง หรือเล่าเรื่องราวผ่านบทกลอนที่ไพเราะ แต่แฝงด้วยความจริงอันเจ็บปวด เพื่อให้ท้าวพรหมทัตทรงเห็นภาพทั้งหมดอย่างชัดเจนที่สุด ทุกถ้อยคำที่นาฏกูเวนเอ่ยออกมา เปรียบดั่งมีดที่กรีดแทงพระทัยของท้าวพรหมทัตอย่างแสนสาหัส ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในวิมานฉิมพลีได้ถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือก โดยคนธรรพ์ผู้ซื่อสัตย์คนนี้เอง
ท้องพระโรงของกรุงพาราณสี เงียบงันราวป่าช้า ทุกสายตาจับจ้องไปที่ท้าวพรหมทัตผู้ประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยพระพักตร์ถมึงทึง ความโกรธแค้นและความเจ็บปวดจากการถูกทรยศหักหลัง แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ หลังจากการเปิดเผยของคนธรรพ์นาฏกุเวร พระองค์ทรงทราบความจริงทั้งหมด และแทบไม่เชื่อว่านางกากี ผู้เป็นที่รักยิ่ง จะกระทำการเช่นนั้นได้ พระองค์ทรงรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง ทั้งจากพญาครุฑและจากมเหสีของพระองค์เอง ท้าวพรหมทัตทรงมีรับสั่งให้พญาครุฑนำตัวนางกากีกลับมายังกรุงพาราณสี พญาครุฑรู้สึกผิดและละอายใจ จึงจำต้องปฏิบัติตามคำสั่งนั้น เมื่อนางกากีปรากฏตัวในท้องพระโรง นางดูซีดเซียวและหวาดกลัว ใบหน้าอันงดงามเคยสร้างความสุขให้แก่ท้าวพรหมทัต บัดนี้กลับสร้างเพียงความขุ่นเคืองและปวดร้าว ท้าวพรหมทัตทรงลุกขึ้นจากบัลลังก์น้ำเสียงของพระองค์กังวานและเฉียบขาด กากี เจ้าผู้ทำลายเกียรติยศและศักดิ์ศรีของข้า ความรักที่ข้ามีให้เจ้าเป็นดั่งดวงใจ แต่เจ้ากลับตอบแทนด้วยการทรยศหักหลัง ทั้งกับไอ้ครุฑบัดซบนั่น และกับคนธรรพ์ต่ำช้าอีก เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นมเหสีของข้าอีกต่อไป พระองค์ทรงไม่ยอมรับนางเป็นมเหสีอีกแล้ว ด้วยความเจ็บแค้นและอับอายที่ถูกทำให้เป็นที่เยาะเย้ยของเหล่าเทพและคนธรรพ์ ท้าวพรหมทัตตัดสินใจลงโทษนางกากีอย่างรุนแรง เพื่อเป็นการสั่งสอนและเพื่อรักษาเกียรติยศของพระองค์และราชบัลลังก์ พระองค์มีรับสั่งด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวาน จงนำนางกากีผู้นี้ไป ลอยแพเสีย ให้กระแสธารนำพานางไปยังที่ที่นางสมควรอยู่ ให้ผู้คนได้เห็นถึงผลของการประพฤติชั่ว นางกากีไร้เรี่ยวแรงที่จะต่อต้าน น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง เหล่าเสนาอำมาตย์ต่างมองดูเหตุการณ์ด้วยความสงสารระคนสมเพชแต่ไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้านรับบัญชาของกษัตริย์ผู้ทรงกริ้ว นางกากีถูกนำตัวออกไปจากท้องพระโรงอย่างอับอายที่สุด แสงแดดที่สาดส่องเข้ามาในท้องพระโรงดูเหมือนจะหม่นหมองลงทันตาเห็น ชะตากรรมของนางกากีได้พลิกผันจากจุดสูงสุดของบุญวาสนา สู่ความตกต่ำและต้องร่อนเร่พเนจรอย่างเดียวดายไร้ซึ่งที่พึ่งพิง แพที่ลอยลำพานางกากีออกจากกรุงพาราณสี ลอยตามกระแสน้ำมาเรื่อยๆ จนนางมาติดอยู่ยังชายป่าเปลี่ยวริมฝั่งแม่น้ำ นางกากีในตอนนี้ไม่เหลือเค้าความงามที่เคยเลิศล้ำเหมือนเมื่อครั้งเป็นมเหสีของท้าวพรหมทัตอีกแล้ว ใบหน้าของนางหมองคล้ำด้วยความทุกข์ระทม ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอับอาย เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ร่างกายอ่อนแรง นางต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในป่า ไร้ที่พึ่งพิง ต้องเผชิญกับความหิวโหยและความโดดเดี่ยว ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากผลกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ วันคืนผ่านไปอย่างเชื่องช้า นางกากีรอนแรมอยู่ในป่าด้วยความยากลำบาก สภาพของนางน่าสมเพชยิ่งนัก ความงามที่เคยนำพาบุญวาสนามาให้นาง บัดนี้กลับนำพาความอัปยศและความเดียวดายมาให้แทน ในที่สุด ชะตากรรมก็นำพานางไปพบกับพระราชาอีกพระองค์หนึ่ง ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่ปกครองเมืองใกล้เคียง บางตำนานเล่าว่าพญาครุฑสำนึกผิดแล้วนำนางกลับมาปล่อยในป่าใกล้เมืองนั้น พระราชาทรงผ่านมาพบเข้า และแม้ว่านางกากีจะอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม แต่ความงามที่ซ่อนอยู่ภายในก็ยังคงเจิดจรัส พอที่จะทำให้พระองค์หลงไหล
พระราชาทรงมีพระเมตตา รับนางกากีไปดูแล และในที่สุดก็รับนางเป็นมเหสีอีกครั้ง นางกากีได้กลับมาใช้ชีวิตในวังอีกครั้งหนึ่ง ได้รับการปรนนิบัติอย่างสุขสบาย แต่ในใจของนางกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว บทเรียนจากอดีตที่ผิดพลาด สอนให้นางเข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต และผลการกระทำที่ประมาทเลินเล่อ ความงามที่เคยเป็นทั้งพรและคำสาปได้สอนให้นางรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต เรื่องราวของนางกากีจึงจบลงด้วยการที่นางได้รับโอกาสอีกครั้ง แต่ชีวิตที่ผ่านมาได้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจของนางอย่างไม่อาจลบเลือน เรื่องนี้เป็นดั่งบทเรียนที่เตือนใจว่า ความงามอาจนำมาซึ่งทั้งคุณและโทษ และผลกรรมของการกระทำผิดศีลธรรม ย่อมติดตามมาเสมอ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะสูงสักเพียงใดก็ตาม และยังสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของกิเลสตัณหาในจิตใจมนุษย์ ที่สามารถนำพาชีวิตไปสู่จุดพลิกผันได้อย่างไม่คาดคิด